สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้ตั๊กแตนกับมาพบมาพ้อกับเพื่อนๆและก็พี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วจ้า มื้อนี้ตั๊กแตนกินยำยำไส้ตันนะจ้ายำไส้ตันไส้ตันน้ำปลาร้าแซ่บๆจ้ะพี่น้องมากินนำกันด้วยจ้า มื้อนี้ตั๊กแตนกินกับผักกาดขาวและก็แตงกวานะคะ รสแซ่บจัดจ้านสุดยอดเลยจ้ามาพบมาพ้อทักทายกันคือเก่านะคะพี่น้อง ก่อนอื่นเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เราก็มาจัดการกันเลยนะจ๊ะพี่น้องป้องปาย แซ่บๆนำกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กินผักกรอบๆไปแล้วเด้อค่ะเด้อ กินผักสดช่วงนี้กะล้างดีๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องป้องปาย ล้างน้ำยาล้างน้ำเกลือดีๆเด้อค่ะเด้อสุขเพื่อสุขภาพของเฮานะคะ ด้วยความเป็นห่วงจ้า เฮามากินยำไส้ตันกันเลยจ้า ยำไส้ตันน้ำปลาร้านัวๆจ้าพี่น้อง กินกับผักหลายๆเนาะค่ะเนาะผักกรอบๆ อืมแซ่บคักจ้ะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆในจังหน่อยนะคะ กินพวมหิวเนาะจ้ะ สุดยอดเลยจ้า ห่อผักอย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง อืม มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องป้องปาย เมนูเมนูเด็ดเมนูอร่อยจ้าสไตล์แบบอีสานอีสานของเรานะจ้า อืม กินกับเมี่ยงผักเนี่ยเนาะค่ะเนาะเอาผักมะเมี่ยง แซ่บแซ่บจ้ะ อืม ไส้ตันอ่อนๆนะจ๊ะพี่น้องเอามายำใส่น้ำปลาร้า เผ็ดๆนะจ๊ะ แซ่บสุดยอดเลยจ้า แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า อืม สุดยอดจ้ะ อืม มื้อนี้ตั๊กแตนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube และพี่น้องป้องปายทั้งหลายนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงจ้า ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า